ด้วยครับสวัสดีด้วยฮะได้รู้ว่าเขารวยเป็นพันล้าน ทนายรักแถทุกเรื่อง เราว่าเขาเป็นโรคหลงตัวเองโทษทุกคนยกเว้นตัวเองก็พยายามถามให้นะเมื่อคืนผมก็ถามให้อยู่ว่าสุดท้ายแล้วผู้หญิงไม่มีอะไรดีเหรอก็มีดีแต่น่ะเห็นไหม แถมากอยากถ่ายรูปกับทนายจังทนายรักเหรอ ไม่ได้เลยเลยค่ะได้แต่สตอล้วนๆคนใต้อะเนอะสตอ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีด้วยฮะ ใส่ดอกกุหลาบให้ด้วยจ้าขอบคุณจ้า กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันด้วยจ้า รวยมากอะเนาะ เอาไหมเอาผัวรวยๆเหมือนทนาย รักไหม FC อยากได้ไหมผัวรวยๆอ่ะ นะฮะ <laughs> คนใต้เป็นสตอทุกคนจ้ะ เอาไหมเอาไหม ฮะเอาไหมเอาไหม ผมติดต่อให้นะผมมีคอนแทค เอาไหมเอาไหมเป็นเมียทนายรักคนที่14ไหม รวยนะมีเยอะแยะนะ7 หลักนะไปนั่งนับเงินอย่างเดียวนะ ใช่เมื่อคืนเฮียธรรมราชนี่ถามขาดนะจะไปอะไรนะจะไปลวงเขามาตอบเรื่องกรรมสิทธิ์รวมนะเฮียธรรมราชไม่แผ่วนะ หลอกถามนะจี้เขานะจะถามเรื่องกรรมสิทธิ์รวมอย่างเดียวนะเฮียธรรมราช เมื่อคืนนี้หล่อนะพี่ธรรมราชอ่ะนะฮะ แต่ได้เหมือนทนายโอ้ยากจ้ะ แต่ได้เหมือนทนายพัฒน์เขาก็ไม่เอาเธออีกอะจ้ะ นะฮะเถียงเขาไม่ทันนั่งเงือบอยู่เกือบหลับ เอามาให้โดนกระทืบอะสิหรอ โดนเข้าไปทีนึงอาจจะติดใจเขาก็ได้นะ เหมือนจากคนกระแสแล้วว่าปวดหัวตอนกลางคืนอีกจ้ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยจ้ะแต่เขาไม่หลุดเลยดูอยู่ นะฮะใช่ไหม ทนายธรรมราชจะหลอกเชื่อมเขาให้ได้ กู คือประเด็นคือเมื่อคืนนี่กูละงง ไอเราก็จะถามอยู่ว่าไอ้นี่จะหลุดไหมไอ้นั่นก็ไม่หลุดเพราะว่าบอกว่าผู้หญิงผิดผู้หญิงผิดไอ้นึงก็จะเชื่อมอย่างเดียวเลย กูรับ ชีวิตอ่ะ เข้าใจ feel ไหม เมื่อคืนนี่งงมากไอเราก็จะหลัดไอเราก็จะถามไอ้นึงก็จับเชื่อมจิตอย่างเดียวไอ้นึงก็ไปเรื่อยกูแล้วเหมือนคุเลคุเลเข้ากันอ่ะ คืองงมากเมื่อคืนเนี่ย นะฮะ คืองงมากคุเล มันเป็นคุเลคุเลไปอ่ะไอ้นึงจะเชื่อมจิต ไอ้นึงก็มั่วไอ้นึงก็อะไรก็ไม่รู้งงมากเมื่อคืนอ่ะ เมื่อคืนพี่พัดตั้งใจฟังมากใช่เถียงไม่สู้เลยไม่ทัน กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ วันนี้อยากสัมภาษณ์เมียหลวงที่ คนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นเมียน้อยไปออกโหนกระแส นะครับอยากสัมภาษณ์ ป้าแกมากเลยอ่ะเมื่อเช้าคุยกับแกไป40 นาที มันก็ต้องมันสักหน่อยนึงนะมันแบบ มันคันอ่ะคันปากอ่ะ บอกว่าไปออกโหนกระแสไหมเอารายการทีวีไหมเดี๋ยวผมติดต่อให้นะเดี๋ยวผมติดต่อรายการทีวีให้เดี๋ยวรายการปุ๊บ ด่วนเลยแหละเดี๋ยวไปสัมเลยวันนี้สัมภาษณ์แน่นอนเดี๋ยวติดต่ออมรินทร์ช่อง8ช่อง7ผมติดต่อได้หมดเลยแหละเดี๋ยวเอาไปสัมสักหน่อยนึงเนี่ยครับแล้วก็เปิดมาหน่อยสิมันอยากเกิดก็เปิดมาหรือพี่ไม่มีหลักฐานอะไรอย่างเงี้ย นะเราก็อยากฟังเมียหลวงอยากให้เมียหลวงได้รับทราบเฮ้ยทำไมไปขับรถไปจะเหยียบเขานะไปทุบไปเทิบเนี่ยจ่ายเงินครบแล้วไม่พอใจแล้วอะไรยังไงทำไม เขาเป็นเมียน้อยจริงไหมทำไมมันเหมือนมันเหิมเกริมนะฮะมันเหิมเกริมแสดงกล้ามดากจังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็อยากสัมอยู่เหมือนกันเนาะ อยากเปิดก็เกิดอยากเกิดก็เปิดมาใช่มันพูดคาคาอื้อกากอ่ะเราก็อยากเป็นคนที่อยากสัมภาษณ์แบบความเป็นจริงหน่อยให้ความเป็นธรรมทั้งคู่ เข้าใจปะ โอ้นั่นแหละ แล้วก็โดนคดีไปอ่ะนะฮะประชาชนก็จะไม่เข้าใจพี่ก็อยากให้พี่ออกมาพูดในมุมของพี่บ้างนะครับประชาชนเขาจะได้เข้าใจพี่อย่างเงี้ยถูกไหมฮะ ถูกไหมฮะ ประชาชนจะได้เข้าใจพี่บ้างนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ผมเชื่อว่าเมียหลวงทั้งหลายเนี่ยก็จะให้ความเป็นธรรมอยู่แล้วเมียหลวงมันก็เอ้ยเรื่องนี้มันมีเงื่อนงำหรือเปล่าวะ หรือว่ามันมีเงื่อนนำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซุบซิบซุบซิบซุบซิบเนาะ นะฮะพี่ว่าทนายรักษ์ติดคุกไหมครับไม่ทราบจ้ะ เอาหน่อยเมียหลวงเคลียร์ให้มันชัดไปเลยผมบอกแกอยู่นะว่าถ้าเราไม่เคลียร์อย่างเงี้ยสังคมก็เข้าใจอ่ะว่าพี่ไปหึงผัวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไปขี่รถเหยียบเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูรุนแรงไปแหละ นะได้ดูคลิปในรายการโหนกระแสเขาทำเกินไปนะคะก็ผิดเนาะอันบางสิ่งบางอย่างก็ผิดแต่เราต้องฟังเขาว่าเอ้ยทำไมมันถึงมันทำไมทำแบบนั้นน่ะเนี่ยเมียหลวงบางคนเขาก็บอกว่าถ้าเป็นพี่ก็ไม่ไหวละค่ะฟิวขาด นะพี่หมังใจมั่นพี่หมังใจมั่นนะฮะ ทนายเข้าใจบ่คนอีสานคนขอนแก่นนั่นคือกันพี่หมังใจมันมาโดนแล้ว พี่หมังใจมั่นพี่หมังใจมั่นแปลว่าอะไรคนว่าคำว่าหมังใจแปลว่าอะไร นะฮะหมังใจมั่นพี่หมังใจมั่น นะฮะถ้าจะเจตนาถึงฆ่าเครื่องฆ่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงเอาหนักกว่านี้มันคงไม่อย่างนั้นหรอก แต่วิสัยนั้นก็น่าจะทำร้ายอะไรก็ว่าไปนะหนูไม่รู้ว่าเขามีแฟน หมายหัวเลยค่ะศูนย์ค่ะ นะถ้าเป็นพี่พี่ไม่ทำจ้ะ แมนอย่าฟังความขังเดียวแกอาจจะเห็นด้วยตาไม่มีหลักฐาน นะแต่ว่าประเด็นคือมันหลักฐานฟ้องได้ไม่ได้ว่ากันอีกทีนึงแต่ประเด็นคือหลักฐานของมูลเหตุจริงๆมันฟังได้ไหมล่ะบางทีเราไปจับเมียน้อยมันจับไม่ได้หรอกหลักฐานมันไม่พออันนั้นเป็นเรื่องของการไปฟ้องกันเข้าใจปะ แต่เรื่องของความเป็นจริงต่อสู้กันบนสื่อมันไม่จำเป็นจะต้องให้ศาลพิพากษาไงแต่ประเด็นคือมันให้สังคมอ่ะพิพากษาเข้าใจไหมฮะ ทำไมต้องไปนั่งคุยกันในรถนั่นเห็นไหม โรงเรียนไม่มีคุยเหรอหรือที่นั่นที่นี่ไม่มีคุยเหรอเราก็สงสัยนะ ต้องจัดการผัวแกก็บอกว่าเอ้ยประเด็นจัดการผัวพี่ก็จัดการผัวพี่แล้วไม่ใช่ว่าพี่ไม่จัดการอุ้ยทนายพี่ก็จัดการแล้วไอ้คนที่มาด่าพี่ว่าทำไมไม่จัดการคนของตัวเองนู่นนี่นั่นเอาใส่แว่นก่อน ได้ขอบคุณฮะไอ้คนที่มาบอกว่าเอ้ยทำไมไม่จัดการผัวอย่างนั้นอย่างนี้อย่างเงี้ยพี่จัดการผัวพี่แล้วไม่ใช่ว่าพี่ไม่จัดการเข้าใจไหม ผัวเพื่อนก็จัดการอยู่แล้วล่ะเข้าใจบอ นะฮะ แต่บางทีอ่ะจัดการเนี่ยเราจัดการผัวเราได้มันอยู่ในบ้านแต่จัดการผู้หญิงกับคนอื่นเนี่ยบางทีมันต้องจัดการคู่เข้าใจบอ ต่อเลยค่ะกำลังสนุกค่ะเนาะสรุปใครผิดใครถูกครับมันมีหลายอย่างให้สงสัยก็นี่ไงก็สงสัยอยู่เหมือนกันอยากเอามาเล่าอยากถามอยากสอบอยากให้เมาส์มอยคุยอะไร ให้ประชาชนก็ฟัง เอาซะบ่หือแรงนี่หือเอาอีกบ่เฮา เอาอีกบ่สัมภาษณ์อีกบ่ แกจะมาไหมคืนนี้ช่องทนายพัฒน์แกไม่อยากออกสื่อไงเราก็พูดอะไรไม่เต็มที่เข้าใจไหม เป็นเราเจอผัวนั่งคุยในรถก็ฉุนค่ะ มันอยู่ที่ผู้ชายค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ ทนายมีเมียยังคะยังไม่มีจ้ะ เมื่อคืนยังไม่เข็ดอีกเหรอคะไม่เข็ดอะไรแล้วเราก็อยากฟังทุกเรื่องของสังคม แล้วถ้าเราอ่ะไม่ถามแล้วพวกท่านจะได้รู้เรื่องไหมล่ะ ทนายพัฒน์ นู่นนี่นั่นไม่เข็ดเหรอนู่นนี่นั่นอ่ะแล้วพี่อยากรู้ไหมล่ะก็อยากรู้ไงแล้วให้พี่ไปถามเขาเองเขาตอบพี่ไหมล่ะเขาก็ไม่ตอบมันก็ต้องผมเป็นคนไปถามอ่ะ นะฮะแล้วให้พี่ถามเขาเขาตอบพี่ไหมล่ะไม่มันก็ต้องผมเนี่ย ผิวสีอ่ะวันนี้ดำ ผู้ชายเจ้าชู้ยังไงก็มีอยู่ดีจ้านั่นแหละจ้าฟังเรื่องโกหกอ่ะเมื่อคืนปวดหัวมันก็ฟังเขาพูดให้ฟังก็ฟังส่วนพี่จะเชื่อไหมเรื่องของพี่ ปล่อยขึ้นมาเจ้าแท้เบาจ่าชัดเจนดีจ้า ถ้าผู้หญิงไม่เล่นด้วยผู้ชายก็ไม่ตามตื้อหรอกใช่ เป็นไปไม่ได้หรอกฮะเนาะ ไม่มีมูลหมามันไม่ขี้นะ ทนายเก่งที่สุดจ้ะ กดไลค์กดแชร์ฟังไปปวดหัวไปจ้ะ จริงค่ะกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับขอบคุณครับหนูมีทะเบียนสมรสค่ะมีเป็นเมียหลวงจ้ะ เมียหลวงเขาจะไปนู่นนี่นั่นอะไรที่บ้าๆบอๆ เขาก็คงไม่ใช่ผีบ้า เข้าใจปะเมียหลวงที่ทำร้ายเมียน้อยที่แบบไปทำร้ายคนอื่นผู้หญิงอื่นน่ะผีบ้าถ้ามันไปทำคนนั้นบ้างไปทำคนนี้บ้างไปทำคนนู้นคนนี้ทำทุกคนอ่ะอันนั้นมันผีบ้าแน่นอนแต่ทำไมเขาถึงไปทำผู้หญิงคนนี้ เพราะอะไรอย่างเงี้ยมันน่าสงสัยนะ เข้าใจปะ มันมีไหมล่ะเมียประเภทที่เป็นเมียว่าเอะอะปั๊บเราเห็นผู้หญิงคนนี้มากับผัวเราอ่ะ คนนี้ที่ทำงานผัวเรามีผู้หญิงอยู่100 คนแต่เราหมั่งใจกับคนนี้คนเดียวอย่างเงี้ย นะฮะเข้าใจปะ มีเพื่อนร่วมงานมีเพื่อนของผัวเราอยู่100 คนอย่างเงี้ยแต่ทำไมเราต้องจัดการคนนี้คนเดียวมันคืออะไรเพราะอะไร ทนายรู้เรื่องดาราที่คุณหนุ่มเปิดไหม ไม่รู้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  ไม่รู้ โอเคนะอย่าถาม ไม่รู้คือไม่รู้ เห็นคาตาคดีเราเห็นเยอะ นะฮะ ต้องมีมูลสีมีคนมาเสี่ยม เซนเมียหลวงอ่ะผมถามหน่อยเหอะนะฮะเซนเมียหลวงเนี่ยเซนน่ะแรงแน่นอนแต่จะหลักฐานจะได้เลยไม่ได้ว่ากันอีกทีหนึ่ง เข้าใจไหม ไม่รู้ยิ้มหวานจ้ะ นะร้อนไหมคะถ้าไม่มั่นใจคงไม่ถามค่ะทำไมไม่รู้และยิ้มมุมปากคะเสียงสูงครับไม่รู้ไงก็ไม่รู้ทุกเรื่องอ่ะ นะฮะ เซนแรงเมียหลวงไม่มีมูลไม่กล้าทำอันนี้คือทั่วไปนะแต่อันนี้เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับอีกฝ่ายหนึ่งพูดแล้วเราก็อยากให้อีกฝ่ายหนึ่งมาพูดเนาะ อยากให้พี่มาพูดจัง อยากให้พี่ออกมาพูดจัง เนาะ จริงเซนเมียไม่พลาดจ้ะมีความยุติธรรมบ้างไหมสมัยนี้ไม่รู้จ้ะ ต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งรอจ้ะเปิดมาแล้วไม่มีหลักฐานก็ดับเองจ้ะ ใช่ไหมฮะ เนาะทุกอย่างว่ากันตามหลักฐานออกมาเลยค่ะ แค่เห็นคุยในไลน์ความจีแตกละแต่รอเวลาไหมลมแรงหรือว่าฝนตกน้ำพุจ้ะ น้ำพุ ฟังเพลงดื่มกาแฟน้ำพุบำบัดจ้ะ หน้าดำนะต้องเติมแล้วจ้าเดี๋ยวเติมจ้ะ กล้องสดจ้า นะฮะทำไมต้องมาคอยซื้อกาแฟ อยากฟังอีกฝ่ายหนึ่งพูดบ้างใช่แล้วก็อยากฟังชิลมาก เนาะเราเป็นคนใส่ใจเรื่องชาวบ้านไง สดกี่โมงสดตอนนี้แหละจ้ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยจ้าขอบคุณจ้า รอคือเก่าจ้า มากๆจ้า กดติดตามช่องกันด้วยใครอยู่ทีมเมียหลวงบ้างยกมือขึ้นหน่อยฮะ ไปขึ้นรถเขาขึ้นไปทำอะไรตอนซื้อชามันก็ขึ้นรถเขาอยากขึ้นไงรถตัวเองไม่มีหรอ ทีมชาวบ้าน ทีมเมียหลวงค่ะ ทีมใส่ใจจ้า ทีมป้าข้างบ้านจ้า ไปอยู่กับอีช่องป้าข้างบ้านนะเจ๊เปียนุ่น นะฮะเป็นกลางค่ะทีมเมียหลวงทีมทนายพัฒน์จ้า เมียหลวงจ้าสวัสดีจ้าแว่นเท่สุดเลยจ้า สวัสดีจ้าเมียหลวงจะออกมาเคลียร์ให้ชัดเจนกี่ชั่วโมง ตอนนั้นแหละผมก็ว่างั้นแหละมันเคลียร์ไม่ชัดไงมันควรจะเคลียร์ให้มันชัด ถ้ามันไม่ชัดมันก็เอื้อกเอื้อกเอื้อกแบบนี้แหละ ใช่ไหมอ่ะ มันต้องเคลียร์ให้ชัดเนาะ เมียไม่มีทะเบียนจดทะเบียนมีลูกด้วยกันแล้วผัวไปมีคนอื่นสามารถทำใจจ้า เราไม่มีทะเบียนเราก็ต้องทำใจจ้า
ที่มันไลฟ์สดเนี่ยข่มขู่ประชาชนอย่างเงี้ยเหรอ ไม่อร่อย
ว่าด้วยหลักฐานจะคุยกับทนายรักษ์แล้วเป็นอย่างไรบ้าง รู้ว่าเขารวย นะอาชีพทนายความไม่เท่ากันเขารวยเราไม่รวยงงมากอย่าไปคิดอะไรมากเอาตัวเราให้รอดก่อนดีกว่าจ้า จ้า กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม จะฟ้องชู้เอารูปถ่ายที่เป็นชู้กันเปิดเผยมาจ้า แฟนไปอยู่กับเมียน้อยให้มาหย่าไม่มาฟ้องศาลเอาจ้าเชื่อเมียหลวงเซนจะแรงจ้ามีทะเบียนสมรสแต่ต่างคนต่างไปมีครอบครัวใหม่แบ่งสมบัติกันเลยจ้าสรรพากรต้องเข้าทนายรักจ้าเนี่ยสรรพากรเข้าทนายพัฒน์แล้วหนึ่งทำไมไม่เข้าทนายรักบ้างทนายพัฒน์รายได้ไม่เยอะสรรพากรยังไม่ให้คำปรึกษาเลย ดีมากเลยนะสรรพากรบ้านผมอ่ะมาให้คำปรึกษาด้วย นะฮะ เมื่อคืนก็ถามให้ทนายรักไปแล้วนะว่า เอ้ยนะฮะว่าจะเข้าสรรพากรจะเข้ามงเข้าไหมนะฮะเมื่อคืนก็ถามให้แล้วนะรวยนะฮะก็เลยถามให้ เป็นชื่อของคนอื่นนะเขาเรียกสอบเอาแล้วกันนะ เนาะ FC บางคนบอกว่าผมวางยาให้เขาไม่ใช่ เราก็ถามประชาชนอยากรู้เราก็ต้องถามเป็นหน้าที่เราถูกไหม ก็ถามมาต่อไป ถูกไหมฮะ ไม่สรรพากรบ้านผมก็ไม่ให้คำปรึกษาไม่มีอะไรเลย มากินก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บจ้าทนายคือบอลวยเนาะจากมาเราคนภูเก็ตจ้า เป็นไงบ้างครับพี่น้องที่ภูเก็ตเมื่อคืนนี้เห็นเข้าไปในช่องเพจช่อง Facebook ของทนายรักษ์อ่ะนะครับคนกระหน่ำกดไลค์กดแชร์กดติดตามอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย 6-7 หมื่นกดใจอุ้ยช่องผมก็ไม่เคยถึงขนาดนั้น นะฮะทำไมทนายรักษ์ดังเนาะ กุมขมับมากเลยเมื่อคืน เคเต็มช่องผมเลย สามีเอาเงินให้ผู้หญิงอื่นจ้าผัวพี่เป็นคนดีจ้าทนายรักษ์ โดนทัวร์ลงเหรอ ทัวร์อะไรอ่ะ ทนายลูกนี้ดูเด็กดีขอบคุณครับ นะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลย เขาเลิกกันไป20 ปีแล้วไม่ยอมหย่าจ้างทนายฟ้องเอาเลยจ้า อยากเอาเงินคืนจ้าเงินคืนจากใครจ้า มาทักจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ฮัลโหลค่ะ
ค่ะ
พอดีหนูจะโทรมาสอบถามเรื่องไอ้ฟ้องชู้ค่ะพี่
จดทะเบียนไหมจ้า
จดค่ะ
มีรูปถ่ายที่เขาเป็นชู้กันไหมจ้า
มีแต่ไอ้ที่เขาวิดีโอคอลหากันนะคะพี่
คอหากันเนี่ยเขาคอทำอะไรกันจ้า
เขาคอลคุยกันนะคะ
คอคุยกันก็ยังไม่ชัดเจนจ้าอยากได้รูปคู่จ้า
ต้องรูปคู่ด้วยใช่ไหมคะพี่
จ้าเว้นแต่เขาคอเปิด คอกันนะจ้า
ค่ะเขาเปิดคอคุยกันแล้วก็
คอคุยกัน
ผู้หญิงคนเนี้ย
คอคุยกันเห็นคอไหมคะ
เห็นหน้าผู้หญิงค่ะ
อ๋อไม่เอาจ้ะต้องเปิดคอคุยกันเห็นคอเห็นกีกี้อะจ้ะแบบนั้นจะล่วงเกินทำนองชู้สาวจ้ะ
อ๋อ
จ้าถ้าอย่างอื่นไม่ได้จ้า
แล้วผู้หญิงคนนี้ก็วนเวียนอยู่อย่างนั้นแล้วก็ ยังไม่ฟ้องไม่ได้เลยใช่ไหมพี่
หลักฐานไม่พอจ้า
อ๋อ ค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
ผัวเราเป็นคนดีจ้า รวยอยู่แต่ รอเดี๋ยวก็รวยจ้า พี่รับโหนเมื่อวานไม่ได้เลยเหรอวันนี้โหนกระแสคือเรื่องอะไรอ่ะ นะฮะคุณทนายมีเบอร์ไหมจ้าหาเบอร์ได้ว่าช่องค่ะวางแผนจับชู้อะไรแบบนี้คนอะไรจะหล่อขนาดนี้คนไทยจ้า คนไทยจ้าแต่หล่อยังไงก็สู้ทนายรักไม่ได้นะพี่ทนายรักมีแฟนทั้งหมด13คนเนาะ ส่วนทนายธรรมราชเนี่ย9คนนะอู้ทำไมเขาหากันง่ายจังเลย ผมหาแทบตุยไม่ได้อะไรเลย นะฮะผัวก็นะ ผัวฉันเป็นคนดีผู้หญิงชั่วหมดชาย กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ทนายพัฒน์มีกี่คนไม่มีจะหาไม่ได้จ้า กดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า ทนายไม่ต้องรีบมีนะคะอยู่หล่อๆแบบนี้แหละจ้าอ๋อ TFC ผมนี่มีผัวฉ่ำ นะฮะหาไม่ได้หรือไม่หาคะหาเงินนะจ้าอยากได้เงินนะจ้ารวยจ้าอยากรวย ถ้าเรามีคลิปแต่ไม่รู้ชื่อบ้านจัดการฟ้องยังไงจ้า มีคลิปไม่เข้าใจอ่ะมันเปิดเผยเป็นรูปคู่ไหมล่ะ เขามีของขลังหรือเปล่าสาวนิยมจ้าโอ้ไม่มีอะไรเยอะหรอกจ้ามีแต่คำพูดจ้าสาวเชื่อจ้า ไม่ได้จดทะเบียนฟ้องค่าเลี้ยงดูบุตรได้ไหมได้จ้ามีเงินแล้วเดี๋ยวเมียจะตามมาเองใช่ครับผมตอนนี้มันไม่มีเงินไงมันเลยลำบาก นะฮะ ทนายเลือกมากหรือเปล่าจ้าเอาไม่เลือกก็ได้แบบพี่สิครับผม นะฮะอุ้ยตายห่า นะถ้าไม่เลือกก็ได้แบบพี่แบบผัวพี่อย่างเงี้ยพี่เอาปะล่ะ นะฮะเอาปะล่ะ ไม่เลือกก็ได้แบบนั้นแหละพี่จะเอาไหมล่ะคงไม่เอาอะเนาะ เนาะใช่เนาะ กดไลค์กดแชร์นะครับความหล่อทนายนั้นยังไม่ได้ครึ่งทนายพัฒน์เลยจริงเหรอเขาหล่อนะเขามีแฟน13คนผมนี่หายังไม่ได้เลย นะฮะปากเขาดีจริง มีเป็น10ชายปากเจ็บแท้ค่ะขนาดเลือกยังมากยังได้ไม่ดีจ้าอันนั้นเลือกก็เหรอโอ้มั่นใจเหรือว่าตัวเองเลือกคนนั้นมาเป็นผัวได้เลือกเหรอ เลือกได้ซ้ำนั่นบ่โอ้ยเนาะ บ่ฮู้เนาะอันนี้เป็นแต่แซ่บอันนี้เป็นแต่ดีบ่ดีเนาะ พูดดังไม่ได้ค่ะกลัวเขาฟ้องค่ะ หนูพร้อมโอนเงินให้พ่อแม่พี่ทุกวันเลยค่ะเป็นแฟนหนูเถอะค่ะ บางทีก็ต้องตื่นก่อนจ้า อย่าเอาคำมาหลอกจ้า มีคลิปแบบอยู่ด้วยกันแต่ไม่รู้ชื่อผู้หญิงไม่ได้จ้าเอาชื่อมาด้วยจ้า กดไลค์กดแชร์ช่องให้ด้วยครับขอบคุณครับ เข้ามาฟังสบายใจคลายเครียดดีค่ะลูกสาวบอกทนายหล่อขอบคุณจ้า จะฟ้องได้ต้องมีลูกคู่จ้า ทำงาน120วันหัวหน้าแรงงานจังหวัดเลยจ้าสามีเป็นคนดีมากค่ะทำงานโอนให้เมียน้อยหมดเลยจ้าจ้าผัวพี่เป็นคนดีจ้าและพี่ก็พิจารณาตัวเองด้วยนะจ้านอนอยู่บ้านแล้วทำหน้าที่เป็นเมียหรือเป็นอะไรจ้านะคิดเอาแล้วกันนะจ้าผัวพี่เป็นคนดีกี่โมงจ้า พี่ก็ต้องคิดนะ แต่น่าเจ้าจะหยุดรอกี่โมง เพลงกันตึมมาละ จับชู้ชีวิตจริงก็ลำบากหลักฐานก็ต้องหาอีกใช่จ้า กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยจ้า สวัสดีจ้า ตอนนี้อยู่โคราชจ้ะ ทนายนั่นเขาจะแม่นกี่โมงคะเขาก็เป็นผู้ชายนะ สวัสดีคุณทนายค่ะสวัสดีค่ะคนทำตื่นจ้า สวัสดี FC ด้วยจ้า หาผัวใหม่ยังง่ายกว่าค่ะ สวัสดีพี่น้องด้วยนะครับเป็นไงบ้างครับภูเก็ตสบายดีไหมฮะ ว่อนเลยทนายดังภูเก็ต นะฮะที่จริงเขาเป็นคนนครนะ คือหล่อแท้ค่ะสวัสดีค่ะคุณทนายโพสต์ด่าผู้หญิงฉ่ำมากเหรอฮะ ด่าผู้หญิงมันไม่แมนนะ เซิงมันสินะฮะผู้หญิงเขาไม่ชอบด่าเขาชอบโดนเซิง ใช้แชมพูอะไรครับผมสวยมากใช้ทุกแชมพูจ้ะ ของโรงแรมไหนไปโรงแรมไหนก็ใช้ของที่นั่นแหละครับไม่มีอะไรเลย ทนายจะเลิกหล่อกี่โมงจ้า ไม่จดทะเบียน LG คบกัน13 ปีเรามีสิทธิ์รับผลประโยชน์จากประกันได้ไหมจ๊ะคงไม่ได้จ้ะ ฉันคนใต้แต่มักทนายอีสานจ้า ทนายก็ตรงเกินจ้าสวัสดีจ้า เอฟแอนจ้าไหลไปทั่วจ้าไปเที่ยวโคราชเหรอครับไม่ครับจะกลับกรุงเทพ FC ด้วยครับ จากทนายเข้าสู่โหมดขายลอตเตอรี่สู่ บางทีก็ต้องตื่นก่อนนะ ภูเก็ตร้อนๆหมดวันนี้ฝนตกเลยเหรอ ขออนุญาตถามจ้า ฟ้องเอาครับค่าเลี้ยงดูลูกตามความเป็นจริงจ้า กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันด้วยจ้า เจ้าเสือเล่า คำบอกเราบอเอาแล้วพี่เชื่อไหมล่ะ พี่มาถามว่าผมอ่ะทนายรักพูดเมื่อคืนทนายพัฒน์เชื่อไหม แล้วพี่เชื่อไหมอ่ะ ฮะ แล้วพี่เชื่อไหมผมถามคืน แล้วพี่คิดว่าผมจะเชื่อไหม นะฮะ เข้าใจปะ และคิดว่าพี่เชื่อพี่ว่าผมเป็นทนาย และพี่ก็เห็นผมมาตลอดพี่คิดว่าผมเชื่อไหม เจ้ามีแฟน บอมีจ้ะ สภาพคนถามแต่ละคนน่ะมันไม่น่าเอามาเป็นแฟนเลยก็เลยตอบไม่มีสักคนน่ะพี่ นะฮะ คนที่มาถามมีเมียยังมีแฟนยัง สภาพคนถามแต่ละคนมันไม่ผ่านน่ะจะตอบยังไงอ่ะ นะคนถ้าเข้ามาจีบเยอะไหมเยอะครับแต่มันไม่ผ่านสักคนก็เลยมันไม่มีไงจะทำยังไงอ่ะ นะฮะ ก็ถามเสมอเนาะขยันถาม เมียคนแรกได้เป็นคุณจ้อพยุหะคีรีนั่นแหละรู้จักไหมอ่ะ สูซัมสูนี่พูนภูเก็ตเลย สูบ่ต้องมานี่ซัมสูนี่ สูไปภูเก็ตเลยไปเป็นคนที่14โลด สูได้แท้ยังสั่นซ้ำสูอัน นะฮะ อย่าไปว่าให้เขาสูก็เลือกบ่ต่างเขาดอกได้ผัวอยู่เฮียนหั่นน่ะ นะฮะ ไปเลยไปภูเก็ตเลยสูอ่ะ นะฮะไปเป็นคนที่14เลยฟ้าไปเข้าคิว ไป เลย ไปสูนี่ซ้ำสูนี่ไปพุ่นบ่ต้องมานี่เป็น FC ที่นี่ได้ถ้าขันสิเอาเป็นผัวนี่สูไปภูเก็ต สูไปต่อคิวเลยสูจะได้เงินเดือนเดือนละล้าน เดือนละ7 หลัก ไปแม่สูรถแมคโครก็มีรถนั่นรถนี่ก็มีเออัพปึ๊บน้อยใจเมื่อใดเขาซื้อรถซื้อล่าไปแม่สู สูไปแม่ นะฮะ สูไปเลย สูอยากได้ผัวหันสูไปเลย ทางนี้ว่ามีดอก ไปจีบเพิ่นเลย ช่วยเอมิลาหน่อยพี่บอกเอมิลาติดต่อมาสิ ช่วยเอมิลาหน่อยให้เอมิลาติดต่อมาสิ ไม่รวยจังไม่รู้ ความสัมพันธ์แบบภูเก็ต เนาะ คุณพี่สวัสดีครับ จ้า จ้า อยากเสียก็เสียจ้าจะเก็บจ้าถ้าถามจะเก็บจ้า เอาถามจ้า คุณจะหย่ากันอ่ะคุณจะเอาอะไรคุณก็บันทึกท้ายทะเบียนหย่าให้มันเรียบร้อย
คือสามีเป็นตำรวจอะค่ะแล้วอยากรู้ว่า
จะเป็นอะไรไม่สนใจถ้าคุณจะหย่ากันด้วยความสมัครใจคุณก็ระบุท้ายทะเบียนหย่าไปเลยเรื่องลูกเรื่องเต้าเรื่องทรัพย์สินเรื่องหนี้สินเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรก็ระบุไป
แล้วสวัสดิการตำรวจอะไรนี่ก็ระบุข้างหลังให้หมดเลยใช่ไหม
เขียนได้หมดเลยครับถ้าคุณจะเขียนอะไรคุณเขียนได้หมดเลยร่างแต่บ้านไปให้เขาเลย
แล้วมันมีแบบข้ออะไรที่เราจะได้ไม่ต้องเสียงได้มากบ้างคะ
มันอยู่ที่การเจรจาตกลงนะครับถ้าเราไม่ชัดเจนเราก็ไปจ้างทนายแถวบ้านเราทำบันทึกให้
ก็คือสามารถจ้างได้ใช่ไหมคะว่ามีอะไรบ้างอะไรประมาณนี้แล้วลงไปแล้วห้ามฟ้อง
จ้า จ้าใช่จ้าใช่จ้า
อ๋อโอเคค่ะอ่าขอโทษนะคะสอบถามอีกนิดนึงพอดีว่าสามีเขาไปมีผู้หญิงอะค่ะแต่ว่าเราอะจับไม่ได้อะไรประมาณนี้อันนี้ก็ไม่สามารถฟ้องได้ใช่ไหมคะ
ฟ้องไปก็แพ้จ้าจะฟ้องกันหลักฐานต้องมีจ้าไม่เอาความรู้สึกจ้าเอาหลักฐานจ้า
พอดีว่ามีผู้หญิงเขาโทรมาหา
เอารูปคู่จ้าเอารูปคู่จ้า
เรา คู่ใช่ไหม
จ้า
โอเคขอบคุณมากนะคะ
จ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
ทนายปากนี้ไงไม่มีแฟนมาสั้นเพิ่นว่าว่าสั้น โอ้ยเศร้าเถาะ พ่อข่อยมีความสุขหลาย ข่อยได้ซุ่มมีครูล่ะมีปวดหัวอยู่เนี่ย คนไม่มีคู่ไม่เห็นเขามีปัญหาอะไรเลยเขาจะไปไหนก็ไปเขาจะเที่ยวไหนก็ไปสบายแห้งซุ่มมีคู่ไม่แต่ปัญหา ปรึกษาปัญหาหัวใจไปหาหมอจ้ะ ไปหาหมอ ไปหาหมอ ไปรับการผ่าตัด ถ้าอาการทางจิตก็ไปหาหมอจิตเด้อสูประสาทหลายแล้ว นะฮะ งั้นปรึกษาหัวใจพนะคุณไม่เป็นหมอ นะฮะผมว่าไม่ควรไปหาหมอหัวใจหรอกควรจะไปหาหมอจิตนะ อาการหนัก นะฮะ บอกบ่มวนคัก ที่ วางสั้นบอก คือจ่าทุกคำโยคือจะว่าบ่มวนก็พูดจ้าทุกดอกนะแต่บอกว่าเราพูดไม่เพราะงงมาก งงไหมพี่งงไหม อย่าให้กูได้พ่อมึงด่ากับผัวเด้อซุ่มใดว่ากูว่าบ่มวนนี่ นะฮะ ว่ากูว่าบ่มวนย่ำผัวมึงด่ามึงเป็นแต่ฟังได้บ่ กดไลค์กดแชร์กด